สวัสดีค่ะ โอ๊ะโอ๋ Lifestyle Channel นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนมาชมทุ่ง lavender นะคะ ดอกสีม่วงสวยงามหอมฟุ้งไปเลยทั่วทุ่งเลยทีเดียวนะ ปกติแล้วเรามากันทุกปีนะคะ ปีนี้นะเป็นปีที่พิเศษหน่อยมากับแม่นะคะ แล้วก็มากับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งนะคะทุ่ง lavender นี้นะจะเปิดให้เข้าชมช่วงเดือนสิงหากรกฎาสิงหาประมาณนี้นะ เรามากันทุกปีเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีค่าเข้าชมด้วยการที่เราทำนุบำรุงสวนนะด้วยการบริจาคหรือไม่ก็สามารถถอนหญ้านะคะ เพื่อ บำเพ็ญประโยชน์ให้กับสวนนะคะ ก็สามารถถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆได้แบบนี้นะคะ ทุ่งนี้สวยงามมากๆเลยนะคะเราก็ตัด lavender นะคะไปกำมือหนึ่งนะคะกำละห้าบาทเท่านั้นเองห้ายูโรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เราจะได้เก็บภาพสวยๆเก็บไว้ชมนานๆแบบนี้นะคะ หอมฟุ้งแล้วก็มีผึ้งตอมเต็มไปหมดเลยนะ เก็บภาพสวยๆแบบนี้อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาชมมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ